ต้อง ฝืนตัวเองนะ ฝืนตัวเองฝึกตัวเอง ภาษาบาลีใช้คำว่าธรรมะนะ ธรรมะนะใช้ใช้ในภาษาไทยคือทรมานนะ ทรมานก็คือฝึกนะ ไม่ใช่ ซึ่งมันต่างจากไอ้อัตตกิลมัฏฐานุโยคนะ ที่แปลว่าทำตัวเองให้ลำบากนะ เคยมีเด็กถามว่า นะมานั่งสมาธิอย่างนี้นี่มันเป็นการทรมานตัวเองหรือเปล่า อดข้าวเย็นมาอยู่วัดอดข้าวเย็นนี่ นะเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคหรือเปล่าเนี่ยนะ นะ ก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ที่ทำอยู่นะ นะ ด้วยความเข้าใจว่ายังไงนะ นะถ้าอะไรที่มันนอกเหนือไปจากศีลสมาธิปัญญานะ เราคิดว่าทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้พ้นทุกข์ได้อย่างเงี้ยนะ นะไอ้นั่นนะเป็นการทรมานตัวเอง นะ การทำให้ตัวเองให้ลำบากนะแต่ถ้าฝึกตัวเองเนี่ยจะไม่เป็นอย่างนั้น นะมันมันตั้งใจที่จะฝึกนะอย่างเช่นถ้ามันง่วงก็ลืมตาซะงั้นนะยืดหลังให้มันตรงๆนี่นะ นะ ขยับนิ้วมือนับนิ้วทีละนิ้วอะไรไงก็ได้นะ เพื่อให้จิตมันตื่นขึ้นมานะให้จิตมีของเล่น นะปกติแล้วในจิต ถ้ามันอยู่ในอารมณ์อย่างเดียวบางทีมันก็สลึมสลือง่วงนอนอย่างเงี้ยนะ นี่ถ้า ให้มันมีของเล่นมั่งนะเหมือนเด็กน้อยนะ ให้มันนั่งเฉยๆมันก็หลับอย่างเงี้ยนะ หาของเล่นให้มันแต่นี้หาอารมณ์อะไรล่ะที่มันไม่พ้นไปจากกายและใจนะ นะหาของเล่นให้มัน นะคนใช้วิธีการ นับนิ้วบางคนใช้วิธีการ นับลมหายใจอย่างเงี้ยนะ นะ หายใจเข้าหนึ่งหายใจออกสองอะไรอย่างเงี้ยนะ พยายามรู้สึกตัวอยู่นะให้มันตื่นตัวอยู่ภายในนะ หรือใช้วิธีการอะไรก็ได้ที่ไม่พ้นไปจากกายใจได้ทั้งนั้นแต่ไม่ใช่ปล่อยใจมันคิดเรื่อยเปื่อยนะ ไอ้คิดนึงก็ไม่หลับหรอกนะฮะ พอเห็นว่าง่วงก็คิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ ตั้งใจคิดมันเรื่องเป็นราวจริงจังอย่างนี้มันก็ไม่หลับนะแต่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ ความคิดกับใจคนละอันนะ นะ อย่าไปคิดว่าอ้าวก็นี่ไงรู้ใจอยู่ไงฉันก็อยู่กับความคิดเนี่ยนะ อยู่กับเรื่องราวที่คิดเนี่ยไม่ได้ เกี่ยวอะไรกับใจใจมีหน้าที่เป็น ตัวรู้อารมณ์นะ แยกให้ออก นะ เวลาท่านให้ดูท่านไม่ได้ให้ไปอยู่ที่ความคิด แต่ให้อยู่ที่ ความรู้สึกเวลาที่มีความคิดเกิดขึ้นนะ นะรู้สึกชอบรู้สึกชัง นะรู้สึก ยินดียินร้ายอะไรเงี้ยนะ ราคะโทสะโมหะนะ ฟุ้งอะไรเงี้ยนะมันจะมีพฤติกรรมของจิตแบบนี้ปรากฏขึ้นมาให้เรา สังเกตเห็นได้นะ นะมันก็สังเกตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ นะ จิตมันตื่นขึ้นมานะ มันปฏิบัติใหม่ๆนี่สาหัสสากรรจ์นะเวลาเจอนิวรณ์พวกนี้ครอบงำใจนะ นะปฏิบัติมานานแล้วก็พอจะรู้ทันอยู่บ้างนะ นะ ต่อให้ ต่อให้ตั้งใจหลับนะนะเคยไปเข้าปฏิบัติธรรมที่แห่งหนึ่งนะท่านอยู่ในกุฏิส่งอาหารนี่นะ ไม่ต้องไปไหนเดินจงกรมนั่งสมาธินะมันง่วงได้ทั้งวัน กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนนะสามวันสามคืนมันก็หลับอย่างนั้นนะ นะมันไม่ยอมตื่นขึ้นมานะต้องฝืนตัวเองนะปล่อยให้มันหลับมันก็หลับอย่างนั้น นะนี่พอฝืนตัวเองเนี่ยทำอะไรอ่ะ นะ ถูกุฏิแล้วก็รู้สึกตัวไปอย่างเงี้ยนะ ตรงไหนที่มันเปื้อนนิดๆหน่อยๆเช็ดมันอยู่นั่นแหละเช็ดไปรู้สึกตัวไปนะ ขัดห้องน้ำอย่างเงี้ยนะ เพื่อให้จิตมันตื่น นะต้องฝืน ต้องฝืนต้องฝึกตัวเองอย่างเงี้ยนะพอทำไปสัก นะสองสามชั่วโมงอ่ะมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วทีเนี้ย นะ โดยเฉพาะ เวลาที่ เราเคยคุ้นชินกับอารมณ์อะไรมานะก่อนบวชเนี่ยนะ นะมันก็ชอบที่จะมาทำอย่างนั้นแหละนะ นะบวชแล้วก็พอไม่มีใครพาเดินพานั่งอย่างนี้นะก็จะ กลับไปรอยเดิม คิดทำโน่นคิดทำนี่อะไรเรื่อยเปื่อยไปนะ นะ แต่ก็ติดอยู่กับความคิดนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นแม้ จะทำงานงานก็ไม่ได้เร่งอะไรสักขนาดนั้นนะ นะ ให้รู้สึกตัวไปนั่นแหละ ยิ่งจะทำคนเดียวได้นะมันจะอยู่กับตัวเองได้มากขึ้น นะก็เป็นการฝึกเจริญสติไปในตัวนะ นะกวาดใบไม้ เช็ดถูกุฏิอะไรก็แล้วแต่ นะหรืองานอื่นๆที่เรารับผิดชอบอยู่ตอนนี้นะ ก็ใช้วิธีการอย่างเงี้ยฝึกตัวเองฝึกตัวเอง ฝึกอยู่กับการรู้สึกตัวนะให้ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างประโยชน์ภายในประโยชน์ภายนอก ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมันไปด้วยกัน นะ มันเป็นเรื่องของการภาวนาทั้งหมดนะอย่าไปคิดว่าไอ้แค่มานั่งต้องมานั่งหลับตาทำสมาธิจึงจะเรียกว่า เจริญกรรมฐานหรือเจริญภาวนาไม่ใช่ มันอาจจะช้าหน่อยไม่เหมือนคนที่เข้าไป เดินจงกรมนั่งสมาธิเอาเป็นเอาตายทั้งวี่ทั้งวันนะ ซึ่งก็ไม่แน่ว่า นะจะเร็วกว่าด้วยซ้ำสำหรับบางคนนะ นะ บางคนก็กลายเป็นว่าไอ้ที่ทำอยู่ในทำไปตาม อำนาจของความอยากของตัวเองนะนะ อำนาจของตัณหานะ อยากจะพ้นทุกข์เร็วๆฉันอุตส่าห์มาบวช มีเวลาแค่นี้เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจปฏิบัติให้ เต็มที่อะไรเงี้ยนะ ยิ่งอยากยิ่งทำยิ่งทำก็ยิ่งอยาก นะ ถ้าทำด้วยอำนาจของความอยากเงี้ยนะ ต่อให้เร่งขนาดไหนก็ไม่ไปไหนมาไหนนะ นะ มันไม่ได้อยู่ที่ความอยากมันอยู่ที่การพินิจพิจารณา นะ อยู่ที่สติสัมปชัญญะนะ นะสติอย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้องมีสัมปชัญญะด้วยนะ นะแต่สติอย่างเดียวนะใครมันก็มีสติทั้งนั้นแหละถ้าไม่บ้านะนะ นะ ชาวบ้านทั่วไปเขาก็มีสติกันนั่นแหละนะถ้าไม่ถึงขั้นวิปลาสเนี่ยยังไงก็มีสติ นะแต่สติพวกนั้นไม่ได้เอามาแก้ทุกข์นะ สติเอาไว้ทำมาหากินภายนอกแค่นั้นเอง แต่ตัวสัมมาสติเนี่ยท่านให้น้อมเข้ามารู้ที่ กายเวทนาจิตธรรมนะรู้ที่กายที่ใจตัวเองความรู้สึกตัวเองในขณะนั้น นะ รู้ถึงพฤติกรรมของ กายของใจในขณะนั้นๆนะนะอันนั้นคือตัวสัมมาสติ นะ ถ้าเราจับเคล็ดลับพวกนี้ได้นะเวลาสึกขาลาเพศไปแล้วเนี่ย นะไปดำเนินชีวิตฆราวาสทำงานทำการอะไรอยู่ก็ตามเนี่ย นะมันจะกลายเป็นคนที่ นะมีเทคนิคในการที่จะ อยู่กับตัวเอง นะเทคนิคในการที่จะดับทุกข์ให้กับตัวเองได้โดยง่าย นะเพราะไอ้ความทุกข์ทั้งหลายมันเกิดมาจากความคิดทั้งนั้นแหละสังเกตดูเถอะ แม้กระทั่งปฏิบัติใหม่ๆมันก็อยู่กับความคิดนี่แหละ นะ สังเกตดูไหมว่าทำไมพระเจ้าถึง แยก ให้เห็นว่าไอ้กายเวทนาจิตเนี่ยยังอยู่ใน ช่องในช่วงของ ในเลเวลของสมถะอยู่นะ นะ พอไปถึงขั้นตัวธรรมานุปัสสนาเนี่ย นะพิจารณาเห็นแค่เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันทำงานไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นเป็นเรื่องของวิปัสสนา นะ หรือแม้กระทั่งในพระสูตรอื่นๆเช่นอานาปานสติสูตรที่เราสวดกันอยู่บ่อยๆเนี่ย นะ อย่างละสี่ชุดสี่หัวข้อเนี่ยนะชุดละสี่หัวข้อสี่หัวข้อนะสาม สามชุดแรกเนี่ยนะ นะสิบสองข้อแรกนะมันเป็นเรื่องของสมถะนะ สี่ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องของวิปัสสนาอย่างเงี้ยนะ นะ นะทีนี้ถ้าพูดอีกมุมหนึ่งก็คือ นะเมื่อมีความรู้สึกว่ามีเรากำลังทำอะไรอยู่เงี้ยมีเรากำลังสงบอยู่มีเรากำลังเป็นโน่นเป็นนี่อยู่ในขณะนี้ นะในขณะนั้นนะมันอยู่ในช่วงของสมถะนะ แต่ว่าถึงตัววิปัสสนาเนี่ยมันจะแยกแยะให้เห็นถึงความเกิดความดับนะความไม่มีอะไรต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ นะความเกิดขึ้นความเสื่อมไปของ รูปของนามอะไรต่างๆเนี่ยนะ นะมันจะแยกให้เห็นเอง นะ หน้าที่ของเราก็คือ ก็ฝึกตัวเองอยู่อย่างนี้แหละซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นี่แหละนะ นะซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่นี่แหละ นะมันบางทีก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายแต่ถ้าเกิดว่า เราฝึกไปในขณะที่ทำงานไปด้วยเนี่ย นะไอ้ความเบื่อหน่ายพวกนี้มันจะน้อยมันจะไม่เหมือนที่เราอยู่ในห้องกรรมฐานเราเป็นเอาตายอยู่นั่น นะพอตั้งใจมากๆเนี่ยพอมันไม่สงบก็ผิดหวังละ ไม่ได้เป็นดังใจนี่ก็รู้สึกผิดหวังละมันก็จะเป็นอย่างนั้น นะ จะบอกว่ายากก็ยากจะบอกว่าง่ายก็ง่ายนะภาวนานะแต่ถ้าเข้าใจมันก็ง่าย นะ ง่ายตรงไหนง่ายตรงที่เลิก ยุ่งกับมันเลิกคาดหวังกับมันนะ ไม่สงบก็ช่างมันโดนไปนะ นะ มันจะเป็นอะไรก็ช่างหัวมันนะดูมันเฉยๆนี่แหละนะแต่อย่างเงี้ยมันจะไม่ยาก มันจะไม่วุ่นวายนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเป็นโน่นเป็นนี่ขึ้นมามันจะยากขึ้นมาทันทีเลย มันยากเพราะอยากนั่นแหละไม่ใช่เรื่องอะไร นะ พออยากให้สงบพอไม่สงบขึ้นมาก็รู้สึกยากขึ้นมาแล้ว นะ ไม่อยากให้มันหลับนะมันหลับมันก็รู้สึกยากขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ย นะหลับมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะดีกว่านอนหลับอยู่ในห้องนะ มานั่งหลับอยู่ที่พร้อมๆกันอยู่อย่างเงี้ยนะหลับๆมั่งตื่นๆมั่งนะก็ยังดีกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเอาซะเลยเงี้ยนะ อย่างน้อยก็เป็นการฝึกตัวเอง นะ ลองปรับตัวปรับใจตัวเองนะเวลา มาฝึกเนี่ยคนใหม่ก็ยากเย็นแสนเข็ญเนี่ยนะ นะเพราะไม่รู้จะปรับใจยังไงเนี่ย บางทีชุดความเชื่อชุดความคิดของเราที่ฝังหัวมานานเนี่ยมันทำให้เรา รู้สึกยากอย่างเช่น นั่งสมาธิต้องสงบนะ ต้องเห็นโน่นเห็นนี่มันที่คนอื่นก็เห็นนะอะไรเงี้ยนะ นะเราก็จะรู้สึกว่าทำไมเราทำไม่ได้นะหลายคนก็จะเป็นอย่างนั้นนะ นะบางทีโผล่มานั่งสมาธิเขาอยู่วันหนึ่งหายหัวไปแล้ว นั่งที่อยู่ในวัดนี่แหละนะ นะพอมีความรู้สึกว่าโอ้ยมันยากเว้ยไม่เห็นมันสงบสักทีนะ นะอันนี้คือชุดความคิดความเชื่อที่เรา ได้รับมานาน ฝังหัวอยู่เงี้ย แล้วจะปรับความคิดใหม่ว่าเอ้ามันจะเป็นอะไรก็ดูมันเฉยๆนี่แหละนะ นั่งก็ดูมันเฉยๆนี่แหละนะมันปวดหลังปวดเอวก็รู้นะมันปวดอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยนะ ใจมันเป็นยังไงก็รับรู้อาการของมันตรงๆไปอย่างเงี้ยนะถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องง่าย นะมันไม่วุ่นวายยอมรับฝึกเพื่ออะไรฝึกเพื่อให้มันยอมรับความจริงของชีวิต นะชีวิตจริงๆแค่แค่นี้แหละก็เป็นอย่างนี้แหละมันสงบได้เดี๋ยวมันก็ไม่สงบ มันง่วงได้เดี๋ยวมันก็ตื่นมันไม่มีใครมันหลับไปได้ทั้งวี่ทั้งวันหรอกนะ มันฟุ้งได้เดี๋ยวมันก็เลิกฟุ้งนี่นะ นะมันจะยอมรับความจริงของชีวิตง่ายขึ้น นะ มันพอเราฝึกไปฝึกไปเนี่ย นะเดี๋ยวมันจะเห็นความสงบท่ามกลางความไม่สงบนั่นแหละ นะ มันจะเห็นอาการของจิตที่เข้าไปยึดไปติดอะไรอยู่ ไปปรุงแต่งอะไรอยู่เงี้ยนะจะเห็นอาการพวกนี้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นมันจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาเอง นะ ต่อให้ไปอีกร้อยสำนักก็เหมือนกันนี่แหละ นะเราจะไปอยู่วัดไหนสำนักไหนคอร์สแบบไหนอะไรก็พอกันนี่แหละ นะอาจจะมีเทคนิควิธีการสอนที่แตกต่างกันไปนะบางที่เขาพาร้องรำทำเพลง เปิดเพลงทั้งวี่ทั้งวัน นะ หรือจะสอนอะไรพิสดารกว่านั้นก็ไม่พ้นจากการที่จะต้อง นะกลับมารู้สึกตัวเนี่ยกลับมาอยู่กับกายกับใจตัวเองนี่แหละนะลองหาเทคนิคเฉพาะของตัวเองดู แต่อย่าให้มันพ้นไปจากกายจากใจแค่นั้นเอง นะไม่งั้นเราก็จะวิ่งตามใจของตัวเองนะตามอารมณ์ตามความคิด ปรุงแต่งนะฉุดกระชากลากดึงเราอย่างเงี้ยทั้งวันนะตกอยู่ใต้อำนาจของจิตนะ นะ ถ้าจิตในฝ่ายกุศลก็ดีไปนะอย่างน้อยก็ดีไปทำความดีอะไรขึ้นมาสักอย่าง แต่จิตในฝ่ายกุศลก็สาหัสหน่อยนะ นะ ค่อยๆรู้ค่อยๆดูไปอย่างเงี้ยนะค่อยๆสังเกต นะ สังเกตบ่อยๆก็จิตก็จะเป็นกุศลนะจิตก็จะฉลาดมากขึ้นนะ นะฉลาดในการที่จะจะอยู่ยังไงให้ความทุกข์มันไม่ครอบงำใจ ให้อกุศลทั้งหลายไม่ครอบงำใจอย่างเงี้ยนะ นะ มันอย่าไปติดรูปแบบ อะไรมากนักนะวิธีการปฏิบัติมีเยอะแยะนะ นะต่อให้วิ่งอยู่ถ้ามันรู้สึกตัวได้อยู่มันก็ใช้ได้นะ นะ เดินบิณฑบาตอย่างเงี้ยนะอันนี้ยิ่งง่ายนะเวลาเดินบิณฑบาตนะเท้าก็ทบพื้นร่างกายเคลื่อนไหวอยู่ นะมันร้อนอยู่เหงื่อมันออกอยู่ให้รับรู้อาการหรือความรู้สึกนั้นนะที่มันกำลังเกิดขึ้น นะ ในขณะที่ฉันอย่างเงี้ยนะไม่มีใครหลับไปฉันไปได้ใช่ไหมนะ ในขณะที่เคี้ยวที่กลืน นะที่ตักอาหารขึ้นมาใส่ปากอะไรก็แล้วแต่ให้มันรู้สึกตัวอยู่รู้สึกตัวอยู่อย่างนี้นะ นะพูดคุยให้น้อยนะ ยิ่งคุยมากก็ยิ่งฟุ้งมากหลุดมากอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา นะ นะบางคนก็ชอบพูดอย่างนี้นะ นะพูดไปก็ฟุ้งไป พูดไปก็เอาเรื่องอัตตาตัวตนอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาพูดคุยกันนะไม่ กินกามเกียรติไม่พ้นจากนั่นหรอกพระเราเนี่ยนะ นะ อวดโออะไรไปตามเรื่อง นะ มันลองหุบปากนะแล้วก็น้อมกลับมาดูตัวเองให้เยอะๆอย่างนี้นะมันจะทำให้เรา สงบได้เร็วขึ้นนะส่วนมาก พวกที่ฟุ้งๆเนี่ยก็หนักไปทางพูดคุยนี่แหละนะ นะถ้าง่วงๆก็หนักไปทาง กินเยอะนะ กินบ่อยฉันบ่อยนะ นะยิ่งกินมากก็ยิ่งง่วงมากก็อยู่แค่นั้น นะ จิตสลึมสลืออย่างนั้นนะนะนะรู้จักปรับตัวเอง นะเช่นถ้าเราเป็นคนที่มีนิสัย ง่วงนั่งสมาธิที่ไรง่วงทุกทีนะ นะ ก็ลองออกมาอยู่ในที่โล่งๆโปร่งๆ มันจะร้อนจะเย็นอะไรก็ช่างมันเถอะนะ นะมันจะทำให้จิตตื่นขึ้นมานะแต่เป็นคนที่ฟุ้งก็ลองไปอยู่ในที่แคบๆอย่างเงี้ยนะ นะ กวาดสายตาไปไหนก็ติดแต่ผนังห้องเงี้ยไปไหนไม่ได้เงี้ยอาการฟุ้งก็จะเบาลงไปหน่อย นะ แต่ว่าก็ต้องอาศัยความต่อเนื่องนะ ฝึกต่อเนื่องไป นะ ไม่ใช่ถึงเวลาสวดมนต์ทีมานั่งทีแค่นี้นะอย่างเงี้ยไม่พอกินหรอกกิเลสมันทำงานทั้งวัน นะ กิเลสทำงานทั้งวันก็รู้มันทั้งวันนะ กิเลสไม่ได้ทำงานเฉพาะไอ้ตอนที่เรามานั่งนะ หรือตอนที่เรามาสวดมนต์นี่หรอกนะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกตัวเองให้มันต่อเนื่องนะรู้สึกตัวให้มันต่อเนื่องไปเนืองๆไปทั้งวัน มันก็จะช่วยให้ จิตมันตื่นขึ้นมาได้โดยง่ายนะ นะ ยิ่งว่าอยู่ในห้องแอร์เย็นๆอย่างนี้ด้วยแล้วนะ ยิ่งทำให้ง่วงง่ายนะ นะ อย่างนี้คนง่วงต่อให้ไปนั่งอยู่ที่ร้อนๆมันก็ง่วงอยู่ดีนั่นแหละนะ นะมันก็จะเป็นข้ออ้างเงื่อนไขอะไรขึ้นมานะเพราะ แอร์มันเย็นก็เลยง่วงนอนอย่างเงี้ยนะ ต่อให้ไปนั่งกลางแดดมันก็หลับนะคนมันจะหลับเนี่ยนะ นะ ก็ต้องอาศัยการฝึกตัวเองอย่างนี้เนี่ย นะมันไม่มีเรื่องอะไรมีเรื่องแต่แค่จะรู้ทันกายใจตัวเองนี่แหละ ไม่มีเรื่องอะไรอย่างอื่นนะ ส่วนมันจะสงบเมื่อไรมันจะถึงมรรคผลนิพพานเมื่อไร เมื่อไรจะหมดกิเลสอะไรไม่ต้องมาพูดถึง นะ เอาแค่ประคับประคองตัวเองตอนนี้มีสติสัมปชัญญะอยู่ไหมระลึกรู้อยู่ไหมรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ไหม นะแค่นี้พอแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน